เอาพกมั่มมาว่าเขามีแต่แต่ละพกมั่มมาเนี่ยมัน
มาผม กินหอยเชอรี่นะผมหาปลาไม่ได้ก็ กินหอยเชอรี่ไป พางๆนะ
ไปขี้ไพ่จนหมด
เจ็บอยู่บ่นี่มันมันหอนอยู่บ่
โหนเลยเนาะ
หอนอยู่บ่หอยเชอรี่นี่ <laughs> โอ้กินโอ้บ่เอาตาเอาหยังออกเลยบ่
หมดแล้ว
เปา
กูดำไม่กูกันมา กูปีนป่าซุก
ทำการเซาะเกล็ดนะผม
ไปตุ่มลงหง
อันนี้จะเป็นนี่
จะรู้อีกตรงเลย อยู่มันอยู่กูเลย ซื้อน้ำยานี่
เอาเอาจีอีนี่เอาลงใส่
โอ้เลยพชิมูด
ทิมลงมาเลยอ่ะ
อืม มาเจอ เอ่อ ห้างยิงปลาของชาวบ้านนะผมโอ้โห ก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะอันนี้ก็ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพรานหมีนะครับวันนี้พรานหมีก็มาติดตามวิถีชีวิตของชาวบ้านหาอยู่หากิน ในเวลากลางคืนนะครับผม วันนี้ก็มาด้วยกันประมาณ ห้าชีวิตนะครับเพื่อที่จะมาหาปลาตรงบริเวณแหล่งน้ำตามธรรมชาตินะครับผม การหาอยู่หากินนี่ก็เป็นวิถีชีวิตนะฮะ ก็ ถ้าไม่หาก็ไม่มีกินนะครับ ก็เลยนัดกันมาหาปลานะครับวันนี้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ปลาอะไรนะก็ต้องรอไปติดตามและรับชมไปพร้อมๆกันนะครับผม สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพรานหมีนะครับผม นี่วันนี้พรานหมีก็เหมือนเดิมนะฮะ
ก็บอกช่วงเหลืองคือเก่านะ
บ่าวทรงเหลืองพามาหาปลานะผมหาปลาหาอยู่หากินนะ
เนี่ย ตอนนี้กำลัง
<laughs>
เครื่องมือทำมาหากิน
วันนี้ก็มาน้อยคนนะผมวันนี้ก็มาประมาณห้าชีวิต นะ ปกติจะมาเป็นสิบนะผมวันนี้มาน้อยเพราะว่า เขาติดธุระนะผมอีกอย่างก็อากาศเย็นนะฮะมีแต่คนผีบ้านะครับที่ <laughs> มาลงน้ำในวันนี้นะ
อืม
<laughs> ก่อนจะลงก็ก็เนกก่อน
ว่าอยู่สมัครยาซะ
<laughs> ก่อนจะลงก็เนกก่อนนะครับนี่ โอ้โห ควันกรุบควันกล่อมนะฮะ
เอาละ
เอา
ยำกินทุกคนว่าเป็นลูก
นี่ครับผมก็จะถึงเวลาลงแล้วนะ กับการมาหาปลาในแหล่งน้ำ ตามลำห้วยนะครับ ก็จะมีวิธีการหาที่แตกต่างกันนะครับสำหรับวิธีการนี้ก็จะเป็นการยิงปลาน้ำลึกนะครับประมาณ
สองเมตร
สองเมตรนะผมประมาณสองเมตรนะ ดำได้ก็ประมาณคนละ สองถึงสาม นาทีนะแล้วแต่ว่าปอดใครจะเล็กจะใหญ่นะฮะ ก่อนจะลงก็ต้องล้างหน้ากากนะครับล้างหน้ากากทำความสะอาดหน้ากากเพื่อที่จะ ให้หน้ากากมันใสนะผม หน้ากากใสจะได้เห็นปลาแบบ ตัว ชัดๆนะครับ โอ้ หนองนี้ก็ไม่ค่อยมีหอยเชอรี่นะปกติมาในช่วง นี้หอยเชอรี่มันจะเยอะนะ
ออกอยู่กับอู้ปากของไม้ น้ำมันทิ้งก็สูงมันคือคุณ
ตรงริมตลิ่งเนาะก็จะเป็น
ตัวนี้มันเป็นให้น้าหรอตัวนี้
เออเออเป็นเป็นไหนาจนหมดนี่
โอ้ห้องมันอยู่ลุ่ม
ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะครับผมนี่ ชาวบ้านก็จะ ปลูกข้าวนะครับผมสมัยก่อนนะก็จะปลูกข้าวตรงบริเวณนี้นะครับพอภายหลังมาก็ เขาทำเขื่อนนะครับ น้ำมันก็เลยหนุนสูง ท่วมนาข้าวนะครับ ชาวบ้านก็จะปลูก บ้างไม่ปลูกบ้างหรือไม่ปลูกเลยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันติดกับป่านะครับ ไป ยามค่ำคืนแบบนี้ก็ บรรยากาศเย็นๆนะครับ พรานหมีก็จะพามาหาอยู่หากินตามวิถีชีวิตนะครับผม ก็ช่วงนี้พรานหมีขอเกริ่นๆไว้ก่อนนะครับว่า พรานหมีไม่ค่อยได้เข้าป่านะครับก็จะพาลงมาดู วิถีชีวิตของชาวบ้านแทนนะครับถ้าเข้าป่าก็จะเป็นอีกช่วงฤดูกาลหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูกาลนี้ก็จะพามาหาอยู่หากินติดตาม วิถีชีวิตของชาวบ้าน นะครับ ก็เห็นไฟในน้ำนั้นก็จะเป็นชาวบ้านนะครับที่ลงไปหาปลานะ จริงๆคือ ผมก็อยากลงไปอยู่นะครับแต่ว่าเขาลงน้ำลึกนะผม กล้องผมมันลงไม่ได้นะครับมันไม่มีที่กันน้ำนะครับก็เลยไม่ได้ลงไปถ่ายในช่วงที่เขาหาปลา ในน้ำกันนะครับแต่ว่าผมก็จะถ่ายช็อตที่เขาเอาปลาขึ้นมาแทนนะครับ เพราะเขาลงน้ำลึกนะ วันนี้ก็ จะมีการ หาปลาแล้วก็ทำกับข้าวกินกันนะครับผมโอ้เดินทางมาตั้งไกลนะครับ มาพบกับหอยเชอรี่แล้วนะ นี่หอยเชอรี่ หน่วยใหญ่ๆแบบสะบึ้มสะบึ้มเลยนะครับนี่ อย่างนี้ก็จะเป็นหอยเชอรี่นะ อันนี้ก็จะมีกระทงหลงทางของชาวบ้านนะครับผม ในกระทงโอ้เดี๋ยว อ๋อหอยเชอรี่ก็ลงไปในกระทงแล้วฮะ โอ้ในกระทงมีตังด้วยนะครับ นี่ในกระทงก็มีตังด้วยนะ ตังก็ อ่าห้าสิบสตางค์ นี่ ในกระทงมีตังอยู่ห้าสิบสตางค์นะครับ ใช้โดยโฟม อ่ะนี่ครับผม เห็นแสงไฟนั่นไหม แสงไฟนี่ก็คือ แสงไฟคนที่กำลังหาปลานะครับอีกหน่อยเขาก็จะโผล่ขึ้นมาจากเหนือเหนือผิวน้ำนะบลึบขึ้นมานะนี่นี่นี่เห็นไหมครับ โอ้โห นี่นี่ก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าเขาจะได้ปลาหรือเปล่านะโอ้ ไม่ได้ปลาครับผม ไม่ได้ปลานะ ก็จะมีมาคู่กับกระติกคู่ใจนะครับนี่ เวลาเราเหนื่อยหรือว่าเราลงน้ำลึกนะครับ เราก็จะสามารถเกาะกระติกนี้เพื่อที่จะพักเหนื่อยได้นะครับนี่ กระติกน้ำนะไปเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่านะครับผม ก็จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะ ตัวนี้ก็ มาเจอกระทงหลงทางหนึ่งอันนะครับตรงบริเวณลำห้วย ตรงนี้นะข้างในกระทงก็จะมีเงินนะครับผม ไม่ทราบว่า เงินมันเอ่อโอ้เหรียญบาทนะผมตอนแรกผมคิดว่าอ่าไม่ใช่เหรียญบาทนะน่าจะเป็นเหรียญสองแต่จริงๆแล้วเงินคือเหรียญบาทนะครับ ก็น่าจะประมาณใส่มาเป็นคู่นะผมน่าจะหกบาทได้นะ แต่ว่าอ่าผมไม่ได้เอานะครับ เพราะว่า ไอชาวบ้านแถวบ้านผมนะครับก็มีมาตั้งนมตั้งนานแล้วว่า ความเชื่อเกี่ยวกับกระทงนี้ก็คือจะลอยความทุกข์ความโศกของคนที่เศร้าโศกเสียใจนู่นนี่นั่นสะเดาะเคราะห์นะครับผมเขาก็จะลอยมากับกระทง นะครับ การที่เขาใส่อะไรมาในกระทง เขาก็จะไม่เอากันนะครับแต่ทางอื่นผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาคิด เหมือนกันกับทางบ้านพรานหมีหรือเปล่านะครับ แต่ทางบ้านพรานหมีนั้นมีความเชื่อนะผมมีความเชื่อ ในสมัยก่อนนะครับจนมาเอานะครับ ฮะ
กระทง
นี่ในกระทงก็จะมีหกบาทนะครับแต่ว่าการที่จะเอาเงินในกระทงได้ก็ต้องมีพิธีกรรมนะผม มันต้องมีพิธีกรรมนะ เมื่อกี้มีพี่บอกว่าการจะเอาเงินในกระทงนั้นต้องมีพิธีกรรมก็คือการขอนะผมการขอว่าจะเอา เอาแค่เงินนะผมไม่เอาความทุกข์ความโศกอะไรนะจะเอาแค่เงินนะ เดี๋ยว ลุงหาปลาแกก็จะมาเอานะครับแกบอกว่าแกจองนะ แกกระซิบมาว่าแกจองนะผม เงินประมาณเงินประมาณน่าจะหกบาทนะครับเดี๋ยวแกก็จะมาเอานะ แกก็จะทำพิธีกรรมการขอเงินในกระทง นี่แกอยู่ตรงนี้นะผมเดี๋ยวแกขึ้นมาเอานะ
มีหดป่ะ เข้าไปหลอกหรือว่าป่ะ
ตอนนี้ก็ยังคงดำหาปลาอยู่เรื่อยๆนะผม ผ่านมาประมาณยี่สิบนาทีแล้วนะยังไม่ได้ปลาสักตัวเลยนะครับใน ค่ำคืนนี้นะไม่รู้ว่าปลามันไปไหนหมดนะฮะ ปกตินี้ ขึ้นมานี่ปลาจะได้แล้วนะครับ แค่ลงน้ำปุ๊บประมาณห้านาทีนะ ก็จะได้แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้เลย หรือว่าปลาอาจจะยัง ไม่ตื่นนอนนะครับผม <laughs> ปลาอาจจะยังไม่ตื่นนอนหรือว่าเข้านอนเลยนะ จริงๆปลาไม่ควรเข้านอนนะ เพิ่งประมาณ หนึ่งทุ่มกว่าๆนะครับผม มันก็จะมี บางวันที่ปลาขึ้นบ้าง บางวันที่ปลาไม่ขึ้นนะครับผม จริงๆปลามันก็อยู่น้ำลึกนั่นแหละ ตอนนี้เดินมาเจอ ห้างยิงปลาของชาวบ้านนะครับผม โอ้โห ก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะ อันนี้ก็ ทำเองโดยชาวบ้านนะครับ เขาก็จะทำ ไม้นะผมไปตัดไม้มาแล้วก็มาขัดกับ ไม้อีกขั้นหนึ่งตรงบริเวณนี้นะ เดี๋ยวผมพามาดูใกล้ๆนะ นี่ เขาก็จะขัดค่อนข้างสูงอยู่นะ ประมาณสองเมตร เนี่ย ขัดโดยไม่มีตะปูนะครับ ขัดโดยไม่มีตะปูนะ ถ้าตกลงมานี่ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับผม สามารถตกน้ำได้เลยนะ นี่พังนะครับ ถ้าพังนี่ตกน้ำได้เลยนะ ปลาก็ยังไม่ได้นะผม วันนี้ไม่รู้ว่าเป็นวันอะไรนะ คือไม่มีปลาเลยสักตัวนะครับผม หาปลายังไม่ได้สักตัวเลย น่าทึ่งมากๆเลยนะ ปลาก็ยังไม่ได้นะครับ อากาศก็ค่อนข้างที่จะ หนาวพอสมควร โอ้ ตอนนี้ก็ก่อกองไฟรอแล้วครับผม มีพี่ก่อกองไฟรอแล้วนะ เพื่อบรรเทาความหนาวนะครับผม ความหนาวเหน็บ
มันไปที่เลยมืด
ไม่ ตอนนี้ก็คือ ไม่ได้อะไรกินนะครับ นอกจากหอยเชอรี่ <laughs> โอ้ย
สวัสดี
หาปลามาเกือบสองชั่วโมงนะครับ ยังไม่ได้ปลาสักกระตัวนะนี่
เอากระเป๊กอะลิพวกยางตะเก้าป่าโลกเคฟเนาะช้าง
โอ้ อืม
ปลาเล็กปลาน้อยลอยเลย ยางโลกเคฟนั่นสิ
เดี๋ยวยังมีเดี๋ยวของกินนี่หอยเชอรี่นะครับ จีกิน
เอ้ย
จีกินเล่น
โอ้ยปลาบูจังเขาบ่ได้เขาบ่ให้เขาแล้วเขาขาย
คันนี่ที่ไหน
โอ้โห หอยเชอรี่ตัวใหญ่มากครับ เท่ากำปั้นนี่เนี่ยนะ อื้อหือ ใหญ่จริงๆ ใหญ่เท่ากำปั้นพานหมีเลยนะครับ นี่โอ้หอยเชอรี่ไม่ใช่ตัวนี้น้อยนะครับ ที่นี่นะ ปกติตัวหอยเชอรี่จะใหญ่ เอ้ยไม่ใช่ใหญ่ จะเยอะมากๆนะครับ แต่ว่ามารอบนี้คือหอยเชอรี่ไม่รู้หายไปไหนหมดนะครับ ก็จะมีแค่นี้นะ ถ้ามันเยอะนี่ผมโอ้โหเอากระสอบมาใส่แบกกลับแทบไม่ไหวนะหอยเชอรี่นะ เนี่ย ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวต้องรออีกช่วง น้ำลดนะครับผมเราค่อยจะมาเก็บหอยเชอรี่ไป ต้มแล้วก็จิ้มขายนะผมเอาเนื้อของหอยเชอรี่ไปขายนะ
เขาพกมั่มมาว่าเขามีแต่แต่ละพกมั่มเนี่ยมัน
มาผม กินหอยเชอรี่นะผมหาปลาไม่ได้ก็ กินหอยเชอรี่ไป พางๆนะ
ไปขี้ไพ่จนหมด
เจ็บอยู่บ่นี่มันมันหอนอยู่บ่
โหนเลยเนาะ
หอนอยู่บ่หอยเชอรี่นี่ <laughs> โอ้กินโอ้บ่เอาตาเอาหยังออกเลยบ่
หมดแล้ว
เอา
คนกำลังตาลาย
กินแบบดิบๆเลยครับ
ไม่ดี
หอย หอยก็ไม่รู้ว่าสุกหรือเปล่านะแต่ก็กินได้นะ โอ้นี่
มียากันเบื่อกันเมา
<laughs> ยานเมาหอยอะเนาะ หอย หอยแน่นในกลางหน้าก็มันหอยในเฮิร์นอะไรมันแซ่บกว่ากัน
หน่อยนึง
<laughs>
หอยบ้านแล้วมันเจ็บตั้งมันเนาะ
นี่ครับผม โอ้ทุบหอยกิน กับบรรยากาศแจ่มๆนะครับผมกับบรรยากาศแจ่มๆนะ บ่ต้องเป้าบ่ต้องเป้า
โอ้โห
<laughs>
เอาหัวใส่หมดเอาน้องใหญ่ก่อน
ลูกไปใช้
เบาขี้เอาหมดได้จะมาขี้เอาหมดได้
โอ้ใจเย็นใจเย็น อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าตีกันอย่าเฝ้าตีกันโอ้
น้ำลาย น้ำลายมันพุบปองพางนี่มั้งขี้
ตอนนี้ก็คือกำลัง เถียงกันเรื่องหอยนะครับกำลังจะแย่งกันนะ อย่าเอากำปั้นใส่คุ้มตากันนะครับผมกับหอยแค่ ตัวเดียวนะ <laughs> ความหิวไม่เข้าใครออกใครนะครับ
กินตอนน้ำมันเดือนเนอะมันหวาน
นี่น้ำ น้ำหอยกำลังพดบอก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 อยู่นะ ทุบกินขึ้นมากระบกเนี่ยครับผม ทุบหอยกินเหมือนมากระบก
ลงไปเขาก็หัวจักว่ากระบุกกระบิกไป
กระบอกผมก็ขายนะผมตอนนี้ผมขายอยู่ที่ กิโลกรัมละร้อยสามสิบรวมส่งนะผม ช่วงนี้มากระบอกค่อนข้างที่จะถูกนะเมื่อก่อนอาจจะแพงครับแต่ว่าช่วงนี้กระบอกเกลื่อนมากเลยเพราะว่ากระบอกเขาก็ขายเหมือนกันนะครับมี ชาวบ้านเอามาขายให้กับแม่ค้าตลาดนะครับขายแข่งกันนะตอนนี้มากระบอกก็เลย ถูกลงเรื่อยๆนะครับผม แต่ก็ช่วยซื้อเลยครับผมเพราะว่ามากระบอกนี่ก็กว่าจะ ผ่าได้นะผมผ่าเสร็จแล้วก็เอามาคั่วต่อนะสำหรับใครที่อยากได้ดิบก็
เขาจะลงน้ำหลัง
ราคาเท่ากันนะครับผม
ลงแต่เขาลงไปด่านนั้นหรือด่านนี้
มากระบอกดิบก็โลละร้อยสามสิบรวมส่งเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปกันต่อครับผมรอบนี้ก็จะไปหา อีกตรงบริเวณที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้มันไม่ได้ปลาแล้วก็ต้องไปลุ้น อีกฝั่งข้างหน้านะครับผม เพราะว่าเราเดินลัดผ่าป่าเข้ามานะ ลุ้นก็คือต้องลุ้นจริงๆนะครับ <laughs> ลุ้นก็คือต้องลุ้นจริงๆเพราะว่าไม่รู้ว่า ตรงข้างหน้าก็จะมีปลาให้เราหาอยู่หรือเปล่านะฮะ คือถ้าไม่มีก็จบนะครับผม จบหน้าที่นี้ก็คือ ต้องหาหอยเชอรี่ กลับไปก้อยที่บ้านนะครับอันนี้จะเป็นแผนสองนะก็คือหาหอยนะครับ โอ้ ตอนนี้ก็ได้ตัวปิ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ ตัวปิ้งครับตัวปิ้ง ตอนแรกว่าจะปิดคลิป กินจี่หอยแล้วนะครับ ทีนี้เดินลงมาประมาณสักร้อยเมตรก็ยิงได้แล้วนะครับ นี่ ตัวปิ้งตัวปิ้งครับผมตัวปิ้ง
คือมันขึ้นป้าบัว
วันนี้ก็มาน้อยคน
ทางคุณเขาบริการ
ปลาก็ได้น้อยนะฮะรอบก่อนก็ปลาก็ได้น้อยเหมือนกันแต่เยอะนะครับผม
กั้นเออกั้นเท่านั้นนี่แหละ
วันนี้ปลาไม่ขึ้นนะ
เขาใกล้นะมันดับอย่างเงี้ย
เขากั้นให้ป่าเขาลอกเขาซื้อ เนาะนี่ผม
ลูกไปดำมีกูกันมา ไปปีนป่าสุก
ทำการเซาะเก็บนะผม
ไปไปจุ่มลงหง
อันนี้จะเป็นกับข้าว
หงฟางยังไม่ลง
ในตอนเย็นของ
บ่ลงเลยลงเขากะ
เรานะครับ
ทางนา พาทางสไลด์กู
กับบรรยากาศ
น้ำเย็นที่ใจ
สไลด์กูมัน
ท้องทุ่งไม่ใช่ท้องทุ่งนะผมกับบรรยากาศ
ลงในรถจะลุย
ของป่านะผม
อยู่มันจะอยู่คุณเลย
มีพ่อหมา
มันตกขึ้น
คนก็คือบุญมีแต่คน ขนาดในหมด
เอาเอาจีนี่เอาลงใส่
โอ้เด้พชิมูด
ทิมลงมาแล้ว
อืม
ป่าน้ำบอกเขาอย่าให้กินข้าวอิ่มไปเด้อว่าซั่น
<laughs>
เลยก็บอกกินเขา
โอ้ยป่ากับบ่ได้เนาะ
โตกันอีเป็นของดี
ก็บอกกินเขาชุกินเขา
ใครบอกว่ามันจะได้กินครับ
ตัวปิ้งครับตัวปิ้ง ดีกว่าได้กินหอยเนาะ
เอ้ย
<laughs> ดีกว่าได้กินหอยนะครับนี่ได้กินปลาตัว เท่าฝ่ามือนะฮะ
พอได้กินอยู่
<laughs>
ดีโหจะพอได้กิน จี้จี้ปากกาเลย
เกือบได้จีปลากาเนาะ อันนี้อุปกรณ์ในการนำปลา
อ่าโหยแล้วใช้ยิ่งปาก
ไอ้งมหอยมาจี้เลยฮะเห็นบ่นะ โอ้นี่ งมหอยมาจีด้วยนะครับ อืมเอาโอ้หอยมันน้อยอันนี้
มันตอบนี้ดีกว่าพอกินเขากินปลากินหวานแล้วใครกินมดป่าที่บุทุกได้เลย
โอ้
โอ้
หาหอยมาหาหอยมาจี โอ้เอา
มาทิมเข้าไปเป็นได้กี่ที่ปั๊บปั๊บปั๊บ
อืม
เขา
มาผมกินข้าวด้วยกัน
อิ่มพอดีแล้วบ่
มากินข้าวด้วยกันครับผม มีแจ่วหัวร้อนนะครับวันนี้กับปลา
นี่กระโถใช้ใบบัวแล้วโยมัน
ไม่กี่ตัวนะครับเพราะว่า
เฮ้ย
คักเลย
วันนี้หากิน
ก็บ่โตใช่มันก็ขาดเนาะ
ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่นะฮะ
ขาดถุงนี่เนาะ
แต่ก็ได้เท่าไหร่ก็กินเท่านั้นนะครับ มาเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันครับผม
โอ้ยแม่นี่ก็ได้
นี่ก็น้ำหอมนมใหญ่ผม
ฮะ
เป็นเนื้อน้ำหอมนะ
ฮะหอมไหม
<laughs>
ผู้สาวติดผู้สาวหลงนะ
โอ้มีบุสาวติดบุสาวหลงอีก
น้ำหอมปูเป้
เอามาใส่จะมาใส่เตะเขาบ่
<laughs>
กลิ่นหอมนานอยู่นะ
อืม
หลับทุกนั้น กูเกสมมติตุ่มปูเป้เนาะเขาบอก
อะไร เอ้มันก็พิษขึ้นมาอีก
ควันมันก็เอาน้ำมาปิดไว้นะ
โอ้ย เขาจะมือเดียวละไอ้คนถึง
อืมผมเป็นได้ลูกค้า แล้วเจ้าคือบอสเจวีนั่นเด้ เปิดร้านวันแรกนะ
เปิดอะไรบอก
โอเค
โอ้ยเขาเลี้ยงไม่ได้ไปกินเพ
เปิดแล้วจะบอกเขาเลี้ยงบอก
อ๋อเขาเลี้ยง แรกฮะกินนี่
ได้สิบ้า
เว้าไป เขาก็บเลี้ยงกันเนาะวันแรก
เปิดไปแรกกินที่เนาะ
ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ทำการ
เป็นว่ามีมนุษย์อันที่ใหญ่เต้าหีบ่
ดับไฟนะครับผมโดยการสาดน้ำจาก
ไอ้เจ๊การนี้บ่ยังไง
ตรงนี้ขึ้นมานะเพื่อจะให้ไฟมันดับแล้วเราก็จะ
มีการบอกเทปู
เดินทางกลับบ้านครับผม
อันชุ่มมันกระปูมันติ่มเป็นตรงตั้งที่ดินกระปูมาที่มันที่ใช่นะ
อีพีนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับผมกับวิธี วิถีชีวิตนะครับผมการหาอยู่หากินหาปลาในช่วงกลางคืนนะก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามการรับชมจนจบคลิปนะผม อย่าลืมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมได้ทำคลิปต่อไปสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ
บ้านมีว่ามีอันผงผง